ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เร่งด่วนแล้วก็ค่อนข้างยุ่งอีกหนึ่งวันเนาะ พอดีวันนี้ผมก็มาส่งต้นไม้เนี่ยครับ วันนี้จะส่งแบบใส่กรงเหมือนกันนะ จะใส่กรงให้กับพี่ท่านหนึ่งอยู่ที่นครพนมนะครับ พอดีก็ ก็ด้วยความที่พี่เขาน่ารักเนาะ ซื้อซื้อง่ายเลยแบบว่ามั่นใจในตัวผม ผมก็ขอบคุณด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ต้นไม้ อันนี้แพ็คมา อันนี้พอยังพอมีเวลาอยู่ พอดีวันนี้มีเมื่อตั้งแต่เช้าก็มีคุณแม่อยากกินมะม่วงอกล่อง ก็ ก็ ก็ต้องวิ่งไปจากชะอำก็ต้องไป ไปซื้อที่เพชรบุรีเลยนะครับ ก็ต้องด้วยความเกรงใจนะ พี่ พี่ที่น ที่ที่นครพนมเขา เขาสนใจมาก แล้วเขาก็วิดีโอคอลมาตลอดนะ แล้วก็จะเจอผมอยู่ในรถตลอด ผมก็เลยขออนุญาตอัดคลิปอันนี้เป็น เรียกว่าอะไรครับ เป็นความยืนยันเนาะ ว่าเนี่ย วันเนี้ย ตอนเนี้ยผมถึงไปรษณีย์แล้ว แล้วนี่ก็คือต้นไม้ที่พี่เขาสั่งเนาะ พี่น่ารักมาก ซื้อง่ายมาก ดูแป๊บเดียวซื้อเลยเอาเลย บอกผมว่าเอาเลย ต่อคำสองคำเล็กๆ ต่อเล็กๆ แต่ผมก็ขออนุญาตแบบว่า พอดีมันมีค่าจัดส่งเป็นแบบกรงเนาะ ผมอยากให้แบบกรงแล้วก็ถึงในมือลูกค้าค่อนข้างสวยเลยนะ แต่ก็เนี่ยกลับไปบ้านพอดีก็มีติดธุระหลายอย่าง แล้วก็ต้องไป ไปซื้อของแล้วก็ไปรับลูกชายอีกนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ <laughs> เดี๋ยวต้นไม้ถึงมือสวยงามแน่นอน แพ็คอย่างดี ดูแลอย่างดี รัดอย่างดี ก็อันนี้ก็แจ้งไปเลยแล้วกันว่าถ้าต้นไม้ไปถึงก็ต้องให้คุณพี่ไปรับเองที่ไปรษณีย์การขั้นตอนการรับรับต้นไม้ที่มันใส่แบบเขาเรียกว่าโลเนาะ แบบโลเป็นแบบกรงเนี่ย ของไปรษณีย์นะครับ ก็คือไปรับที่ไปรษณีย์ด้วยตนเองเท่านั้นนะครับ ทางไปรษณีย์ก็จะโทรมา โทรมาว่าสินค้าถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็นำลวดไปด้วย แล้วก็เชือก เพราะว่าผมมัดค่อนข้างแน่น แน่นครับ เมื่อวาน เมื่อวานคุณพี่กมล คุณอากมลแซว <laughs> บอกว่าถ้าต้นไม้จะช้ำก็ต้องลดความอย่างเดียว <laughs> นะครับ แน่นอนครับ ลดความอย่างเดียว เพราะว่ามันเป็นกรงเหล็กแล้วเนาะ ใส่ต้นเดียวเหมาไป ก็ผมก็อยากให้ถึงมือลูกค้าสวยที่สุดเนาะ อยู่ในมือเรา เรา เราสวยแล้ว เราก็ไม่ได้ เราก็เต็มที่อะครับ ก็คือคลิปนี้ก็เป็นยืนยันครับว่ารับรองเบิร์ดส่งให้จริงครับ แต่ทุกครั้งนี้คือ จะไม่เคยถ่ายตอนชนมือก็ไม่ได้ถ่ายให้ให้พี่ๆดูทุกๆครั้งนะครับ เพราะว่าด้วยความเป็นส่วนตัวเนาะ ของลูกค้าด้วยครับว่า ท่านนั้นซื้อไปคนที่บ้านอาจจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย อาจจะไม่เข้าใจเรื่องเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเนาะ เอาเป็นว่าแบบว่าความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ก็ เราชอบเหมือนเหมือนกันครับ เราก็ ก็มีความสุขในการเลี้ยงไม้เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไป ไปส่งที่ไปรษณีย์ก่อน วันนี้พอดีไม่แฟนไม่มาด้วยก็อาจจะไม่ได้มีขั้นถ่ายวิดีโอเป็นขั้นตอนเยอะนะ เพราะว่าผมก็ไม่อยากจะให้รบกวนทางพนักงานด้านในเนาะ ก็เดี๋ยวจะมีเป็นช็อตเป็นภาพช็อตๆแล้วกัน ถ้าพยายามทำได้ก็จะทำให้ เพื่อคุณพี่เขาสบายใจด้วยนะ เพราะต้นไม้ก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ เราผมก็อยาก อยากให้พี่เขาก็เห็นว่า ผมก็ทำงานเต็มที่วันนี้ก็วิ่งวิ่งวิ่งเยอะครับ แล้วก็มารอรับลูกแล้วก็ ตกลงปุ๊บพี่เขาก็จ่ายตังค์ปั๊บผมก็แพ็คปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย แล้วก็ นี่ฮะต้นไม้ก็สวยงามแน่นอนครับหนึ่งมือ ต้นไม้ของผมก็ ส่วนใหญ่ก็ถ้าตอนเนี้ย บอกคุณพี่ไว้ก่อนเลยว่า ตอนนี้ต้นไม้มันอยู่ในกระถางสี่นิ้ว เดี๋ยวเพิ่ม เป็นแค่กระถางหกนิ้วพอครับ หรือว่าพักไม้อีกสัก อาทิตย์หนึ่งให้มันคุ้นกับสถานที่ที่บ้านก่อน ยังไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเลย เพราะว่า ให้เขาชินก่อน แล้วก็รดน้ำได้ทุกวัน แต่ไม่ใช่แบบว่า รดน้ำน้อยนะ เพราะว่ารดน้ำได้เลย คือรดน้ำที่กระถางเนี่ยก็คือให้เปียกได้เลย ไม่ต้องใช้จานรองสำหรับบ้านผมนะ ผมผมไม่ใช้จานรองนะครับ แต่ส่วนอื่นผมผมแล้วแล้วแล้วแต่นะ แล้วแต่ดุลพินิจแต่ถ้าที่ที่ผมแนะนำคือ หนึ่งอย่าเพิ่งรื้อรากสองก็คืออย่าใช้จานรอง เพราะว่าเคยใช้จานรองแล้วประสบปัญหา บางต้นก็ประสบปัญหาปุ๊บเราก็บอกว่า อย่าใช้ดีกว่า ถ้าไม่ใช้แล้วสวยอยู่ทุกวันนี้ ดีกว่าเนาะ อันนี้ต้นไม้ด้านในก็พอดีวันนี้รีบก็เลยไม่ได้รีวิวเรื่องการแพ็คก็คล้ายๆเดิมครับ คล้ายๆกัน ก็ยึดด้านซ้ายขวาเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวผมไป ไปทำธุระด้านในแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนเนี่ยตอนแพ็คอยู่ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นเป็นช็อตๆภาพให้ครับ โอเคครับ วันนี้ยอดวันนี้ก็ค่าส่งพันเจ็ดเนาะนี่ครับ ปิดปิดชื่อผู้รับหน่อยเนาะ โอเคก็เดี๋ยวผมก็ มาเริ่ม ขนของกันเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวผม แพ็คเสร็จอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับก็เป็นจุดยึดเนาะเรียบร้อยตรงนี้ยึดน้องแน่น แน่นแน่นอนเนาะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มารัดกรงปิดนะครับ รัดกรงปิดผนึกปิดผนึกด้วย ด้วยสายรัดแบบนี้ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมแจ้งเจ้าหน้าที่ เหนื่อยอยู่ครับวันนี้วิ่งหลายที่แล้วก็ แล้วก็ต้องมานั่งส่งไม้ก็อาจจะเหนื่อยๆหน่อยครับ แต่สู้ๆครับ <laughs> มีต้นไม้อยู่แน่นอนนะ แต่ก็ผมวิธีผมผมส่งแบบนี้ด้วยความสบายใจของผมครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอเรียกน้อง เรียบร้อยแล้วครับ ครับ อืม อ่า อืม นี่ครับที่เจ้าหน้าที่ก็ทำการรัดแล้วเนาะ ก็ถือว่า ภารกิจก็เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งเนาะ อืมโอเคครับ นี่ ผนึกแล้ว ต้นไม้ก็ ขอให้ถึงมือแล้วก็โตเร็วๆครับ วันนี้เบิร์ดก็ขอขอบคุณ พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่รับชมแล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
แต่งตัวหรูด้วยนะ